ส่วน ปัจจัยตัวนี้คือณปัจจัยสุดท้ายแล้ว โนวนะปัจจัยโหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าสัทธาทิโตนะอิติ ดังนี้ โนอันว่าณปัจจัยโหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าสัทธาทิโตนะอิติดังนี้ ส่วนนี้มีกี่บทครับ อ่าสองบทตัดบทเลยครับ สัทธาทิโตติเอกังปะทังนาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปทามิตังสุตันติทัตตพังสัทธาทิโตติเอกังปะทังนาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปทามิตังสุตันติทัตตพังสัทธาทิโตติเอกังปะทังนาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปทามิทังสุตันติทัตตพัง นะอันว่าณปัจจัย โหติย่อมลงพลังในเบื้องหลัง สัทธโตจากสัตว์ทั้งหลายสัทธาทิโตมีสัทธาสัพเป็นต้น อัเถในอาจอิติว่าตัง อันว่า สภาวะนั้น อัสสะของเขา อติมีอยู่อิติดังนี้ตรงนี้เป็น อวิภัตนิเทศ อวิภัตตินิเทศนะ ลงมาก็ลบทิ้งนะจะเป็นโนได้ไหม เดี๋ยวนึกว่าเป็นโนปัจจัยอีก เคารพเพื่อ อ่าให้ชัดเจนเกี่ยวกับรูปของปัจจัยเดี๋ยวสงสัย ส่วนนี้มีกี่บท สองบทนะ อ่า เป็นปัจจยวิธิสูตร ไม่มีอะไรมากนะ อาทำตัวรูปก่อน สัทธาอาสาอธิติสัทโธสัทธาอาสาอธิติสัทโธสัทธาอาสาอธิติสัทโธสัทธาอันว่าสัทธาอาสาปุริสสาของบุรุษนั้นอธิมีอยู่อิติเพราะเหตุนั้นสัทโธชื่อว่าสัทธา แปลว่าผู้มีศรัทธาได้แก่บุรุษนะสัทธานะครับ เอาลงนะปัจจัยนะ สัทธาอาสาอธิติสัทโธสัพเดิมคือสัทธาตาอธิรังสัทธาลงสีธรรมาวิภัตด้วยริงคาเตวธรรมารบสีวิภัตด้วยเสสโตโลกังคาสิปิรังตาลงสัจถิวิภัตด้วยสามิสามิงชติเพราะสาวิภัต แปลงตาเป็นอาด้วยสาสมาสมิงสังสาสาวตังเพราะสาวิภัตลงสาอาคมด้วยสาคาโมเสสัทธาอันว่าสัทธาอาสา ปุคลสะของบุคคลนั้นอธิมีอยู่อิติอธิในอัตนี้ลงณปัจจัยในอัตถสัตถิด้วยสัตตาติโตนาโรวิปัตังระด้วยเตสังวิปัตติโยโรปาจะเป็นปกติด้วยปกติจาสาสรันตสะรบตาสัพระอติสัพด้วยวุตถานามาปโยโกแยกเพียนานาออกจากสระด้วยปุปมาโทติตามัสสารังสเรนวิโยชเยรบนาอนุปันด้วยเตสังโนโรปะแยกเพียนาตาออกจากสระอาด้วยปุปมาโทติตามัสสารังสเรนวิโยชเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยาติมหิสระโรเปตุปกตินามยนะทาปกากัสระอาด้วยนเยบรังยุเตตั้งสัทธาเป็นนะด้วยตัทิตาสมาสกิตกานามังวาทเวตุนาติสุจารังสัทธารงสีอุตมาวิภัตด้วยริงคาเตอุตมารังจาอาการะแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเพียนะทาออกจากสระอาด้วยปุปมาตุติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยรบสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสาปยติมหิสระโรเปตุปกตินามยนาตาปปกากัสโรด้วยนะเยรังยุเตสระโรเป็นสัทโธแปลว่าผู้มีศรัทธา เป็นได้สามลิงนะเป็นได้สามลิงครับ อิทธิลิงก็ลง อาอิทธิลิงโชตกาปัจจัยด้วย อิทิยวโตอาปัตตโย คิดนานนะ ข้อมูลเยอะนะ ถ้าเป็นนปุงสกลิงก็ เหมือนเดิมนะ เปลี่ยนตามลิงนะครับตรงนี้นะอัญญบท บริกรรมหน่อย สัทธาอัสสาอธิติสัทธาสัทธาอัสสาอธิติสัทธาสัทธาอัสสาอธิติสัทธาสัทธาอันว่าสัทธาอัสสาอิทิยาของหญิงนั้นอธิมีอยู่อิติเพราะเหตุนั้นสัทธาชื่อว่าสัทธาแปลว่า ผู้มีศรัทธาสัทธาอัสสาอธิติสัทธังสัทธาอัสสาอธิติสัทธังสัทธาอัสสาอธิติสัทธังสัทธาอันว่าสัทธาอัสสาปุรสะ ของตระกูลนั้นอธิมีอยู่อิติเพราะเหตุนั้นสัทธังชื่อว่าสัทธาแปลว่า ผู้มีศรัทธาปัญญาอาสาอธิติปัญโยปัญญาอาสาอธิติปัญโยปัญญาอาสาอธิติปัญโยปัญญาอันว่าปัญญาอาสาปุคคลสะของบุคคลนั้นอธิมีอยู่อิติเพราะเหตุนั้นปัญโยชื่อว่าปัญญาแปลว่า ผู้มีปัญญาอิทธินี้ลงอาเป็น ปัญญา หญิงมีปัญญาไหมเพราะนั้นเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นณปัจจัยดูยาก นะเขียนเขียนเคยเจอไหม หรือบอกไม่เคยเจอนะ ให้เปิดให้ดูเรื่องเรื่องพระเจ้ามหากบินะ
เป็นผู้มีศรัทธาถึงพร้อมแล้วด้วยปัญญา
เห็นไหม
เป็นหญิง
ทำไมต้องมีศรัทธาก่อนเขาต้องขึ้นศรัทธาก่อน ลำดับเทศนานะ ถ้ามีศรัทธามีปัญญาไหม อ่าลำดับอะไร อ่าลำดับเทศนานะ เวลาแสดงก็แสดงเป็นลำดับเทศนากรรมะ เห็นไหมจำได้เลยไหม เดี๋ยวท่องท่องเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้หงายท้อง ท่องดีนัก เจอนอกแบบนะ เอาฮับสี่หายหน่อย เอาผมไม่เอาเข้ามาเลย นี่ก็มีไฟล์นี่ก็มีแต่ว่า เป็นไฟล์สแกน เป็นไฟสแกนนะหน้าตรงเป๊ะเลยแต่เขียนไม่ค่อยได้ อ้าว เขียนนะไม่เขียนนะเขียนไม่ค่อยได้นะต้องเขียนตัวใหญ่ เขียนได้กันไหน อืม เดี๋ยวนี้เราจะเจอนะ นี่ นี่ไง
อาจารย์ศรัทธา
พุชชิตวาเนี่ยถามแล้ว อิติว่า คันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อายาอันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายอาคตามาแล้ว อเวลายะในสมัยไม่ใช่เวลามิใช่เวลาสมาอะไร เพราะนั้นน่ะเดี๋ยวจะตามเก็บให้ นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ไม่ต้องให้ดูมาแล้วให้ปวดหัวในห้องพอ จริง เพราะเหตุอะไร สุตวาฟังแล้วตังวติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นเรื่องราวต่างๆเลยนะ ปัทยะจำเดิมอาทิโต แต่เบื้องต้น นี่ลงโตปัจจัยนะ อ่าสามห้าเจ็ดนะศรัทธา อ่าอิทธิอ่ะอิทธิ เป็นหญิงศรัทธาผู้มีศรัทธา ปัญญาสัมปนาผู้ถึงพร้อมแล้วด้วย ปัญญาไหมเพราะนั้นใช้ปัญญาเลยได้ไหม ทำไมไม่ได้ ปัญญาอาสาอธิติปัญญา ใช่ไหมอ่า เห็นไหม ตรงนี้เป็นสมาธิอะไร พูดถึงพร้อมด้วย เออตยาตาบริษัทสมาธิไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามเก็บเลยนะ เพราะนั้นถ้าตามเก็บศัพท์เดี๋ยวเราจะเข้าใจ สมาธิตัดทิศ อ่าอาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวตามเก็บให้ละ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวลืม ไม่ให้แปลแล้วอ่าโอเคโอเค ให้ดูศัพท์เฉยๆนะครับ มีเนื้อหาเพิ่มเติมนะนี้ อาจารย์เขาก็ มาไว้ตรงนี้ เพิ่มเติมนะครับ อมัชเฉโรผู้ปราศจากความตนี มัชเฉรังอาสาอติติมัชโร ตัวนี้เป็น ตัดทิศ ลงนะปัจจัยนะนะมัชโรอมัชโรตัวนี้เป็น สมาสนะครับ เห็นไหม ตอนนี้เป็นอะไรนะนะ บุพบท อะไร ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ เออตัวข้ามเนี่ยเนี่ย เห็นไหม ไม่มีไง ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ ถ้านัตถิแปลว่าไม่มีใช่ป่ะ เพราะนั้นไอ้คำแปลไม่มีบุตร แสดงว่าเป็นพหุสมาสใช่ไหม แต่ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้เป็น เออใช่กรรมธรณีสมาสไง ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บตามเนี้ยผมบอกให้นะ นี่ ทำตามผมเนี่ยเดี๋ยวท่านจะเข้าใจ เดี๋ยวจะให้เบาๆนะครับอ่ามาดูนะ เพราะนั้นเขาจะสรุปตรงนี้ละอาจารย์ท่านจะสรุปตรงนี้ว่า บทที่ลงวันตุและมันตุปัจจัยเป็นต้น ใน อัตอสัตถิเนี่ยเรียกว่า อสัตถิตัทธิตสามารถแสดงความหมายว่ามีอยู่ โดยสามัญทั่วไป ผู้มีผู้มีไหม นี่ ดังคำว่า อันตวาอายังโลโกอายังโลโกอันว่าโลกนี้อันตวา มีที่สุด นี่อันตากับวันตุปัจจัยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คันตวานะ เออดูเหมือนคันตวานะเป็นเรื่องนะอ่ะ หรือ แสดงถึงความหมายแฝงอย่างอื่น มีความมากเป็นต้นได้อีกนะ แสดงในโมคคัลลานะปัญจิกานะ บริกรรมครับ ปะหูเตจะปสังสายังนินทายังจาติสายาเนนิจจโยเคปะสังสักเคโหนติเมมันตุอาทายโยปะหูเตจะปสังสายังนินทายังจาติสายาเนนิจจโยเคจะสังสักเคโหนติเมมันตุอาทายโยปะหูเตจะปสังสายังนินทายังจาติสายาเนนิจจโยเคจะสังสาเคโหนติเมมันตุอาทายโยปะหูเตจะปสังสายังนินทายังจาติสายาเนนิจจโยเคจะสังสาเคโหนติเมมันตุอาทายโยวันตุปัจจัยเป็นต้นเหล่านี้ย่อมเป็นไปในอัตว่ามากการชมเชยการตำหนิความยิ่งการประกอบเป็นนิจและการละคนกัน ตัวอย่างนะ ปะหูตะมากธนวา ผู้มีทรัพย์หมายถึง คนมีทรัพย์มากเขาว่าทนังอาสาอาทิติธนวา ได้แก่ ได้แก่อะไรครับได้แก่ตระกูลก็ได้นะตรงนี้นะหรือได้แก่ เศรษฐีก็ได้ เพราะนั้นทรัพย์เขามีอยู่แล้วไหม คนไหนก็มีทรัพย์อ่ะแต่ว่า ถ้ามี มีวันตุปัจจัยเป็นต้นแสดงว่ามีอัดแฝง นอกเหนือจากอัดว่ามีอยู่ ตรงนี้มากนะ อืม คุณเหมือนกันคุณอ่ะ คุณอ่ะ อาจจะ มีคุณยิ่งกว่าก็ได้นะนะแล้วแต่นะ แล้วแต่เราจะสงเคราะห์นะครับหรือว่าท่านบอกเลยว่ามีอัดอะไรเนี้ยชัดเจน เพราะนั้นเวลาแปลนะ เราต้องเอาอัดพวกนี้มาประกอบด้วยสงเคราะห์ดูลองพิจารณาดูไม่นั้นเดี๋ยวจะลืม พวกนี้ อันที่สองครับประสังสาการชมเชยชาติมาผู้มีตระกูลหมายถึง คนที่มีตระกูลสูงส่ง หรือ ผู้ที่เกิดในราชนิกูลนะ ชาติอาสาอาทิติชาติมา หรือ กุรังอาสาอาทิติกุระวาใช่ไหม นี่ เพราะนั้น ในอัตสรรเสริญก็ได้ตำหนิล่ะ มุขโรผู้มีปากหมายถึงคนพูดปล้ำมุขังอาสาอาทิติ มุขโร ปากของคนนั้นมีอยู่ เห็นนั้นคนนั้นชื่อว่า คนมีปากคนปากกล้าคนปากกล้า ติมหนิครับตำหนินะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นกรณูปจาระนะ พูดถึง ปากปากเป็นเหตุเกิดถ้อยคำ ใช่ไหม เพราะนั้น เป็นสำนวนภาษานะ อติสายนะความยิ่งพุทธิมาผู้มีความรู้ปัญญาวาผู้มีปัญญาหมายถึง คนที่มีปัญญายิ่งกว่าคนทั่วไปพุทธิอาสาอติติพุทธิมาปัญญาอาสาอติติ ปัญญาวาคติอาสาอติติ คติมาไหมเพราะฉะนั้นได้หมดเลยผู้มีปัญญาเนี่ยในอาจ ความยิ่ง นิจจโยเค ประกอบเป็นนิจภานุมาสิ่งมี รัศมีหมายถึงพระอาทิตย์นะ มีรัศมีอยู่เสมอนั่นเองพระจันทร์ได้ไหม อ่า พระจันทร์น่ะ ก็ได้เหมือนกันนะ ภานุ อาสาจันทสะอาทิติ ภานุมา ได้แก่พระจันทร์ไง พระจันทร์เป็นปุงริง อ่ารัศมีของพระจันทร์นั้นมีอยู่เห็นนั้นพระจันทร์นั้นชื่อว่า ภานุ มันตุ ใช่ไหม ผู้มี รัศมี ประกอบหนึ่งนิดไหมหนึ่งนิดนะ สังสักขะการละคนกัน ฤทธมา ยามีขมิ้น ยาขมิ้นผสมกับยาอื่นนะ ฤทธิอาสาอธิติฤทธิมานะ ขมิ้นของ เภสัชนั้นมีอยู่เห็นนั้นเภสัชนั้นชื่อว่า หฤทธิมันตุ อ่า ตรงนี้พูดไปแล้วนะ เป็นการณูปจาระครับ อันหนึ่งอาจหกอย่างของวันตุปัจจัยเป็นต้นที่โมคคัลลานะปัญจิกานำมาแสดงนะครับ เอามาจากสันสกฤตนั่นเองนะ ซึ่งไม่มีกล่าวในสัทธินิติปกรณ์ ในสัทธินิติปกรณ์เนี่ยไม่ได้กล่าวถึงอัต ที่โมคคัลลานะปัญจิกามาแสดงกี่เนี่ยหกอย่างกี่เนี่ย ปะหูเตจะปะสังสายังนะ เป็นต้นเนี่ยเพราะนั้นแต่ว่าท่านกล่าวเพียงอัดว่ายิ่งเท่านั้น คงเป็นเพราะท่านเห็นว่าอัดทุกอย่างรวมลงใน อัดยิ่งนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นท่านกล่าวไว้ อัดแฝงคือ อัดยิ่ง จบแล้วเหรอ อ่าจบแล้วนะครับจบแล้วก็จบนะ สรุปแล้วนะครับ อาสัตถิตทิศที่แสดงในคัมภีร์นี้มีอยู่ เจ็ดศัพท์นั่นเองนี่วี สีอีกาอี วันตุมันตุ นะเพราะนั้นท่องสูตรได้เลยไหม ท่องสูตรได้เลยไหมได้เลย อ่าส่วน สูตร ว่ามัทวาทิโตโรเนี่ย พระปัจจัยลงหลังจากมัทุศัพท์เป็นต้นเนี่ย คัมภีร์นี้ไม่ได้กล่าวไว้นะเนื่องจากว่ามีใช้น้อยไม่ใช่ไม่มีใช้นะมีใช้น้อยเพราะนั้น ท่านถึงไม่กล่าวนอกจากนั้นยังมีอีก สี่ตัวที่รวบรวมได้จากศัพท์ในสูตรว่าตทัสสัตถิติวิจานะ คือโส อิระวะอาระนั่นเอง รวมด้วยจากศัพท์ ดังนั้นเมื่อรวม ละปัจจัยและปัจจัยอื่นๆก็คือนี้ โสอิระวะอาระรวมเป็น สิบสองครับ สิบสองนะ เพราะนั้น เจ็ดบวกหนึ่งบวกสี่เป็น เจ็ดบวกหนึ่งบวกสี่เป็น สิบสองดิสิบสามนี่ไง นี่ไง ก็เจ็ดคือ ท่านแสดงไว้เจ็ด หนึ่งคือ อ่าละ ไม่ได้กล่าวไว้ สี่คือจาศัพท์ ในสูตรว่าตทัสสถิติวิจะแสดงใช่ไหม ก็เลยว่าเจ็ดบวกหนึ่งบวกสี่เป็นสิบสองใช่ไหม อ่าเพราะนั้นก็ทั้งสูตรทั้งสูตรได้หมดเลย ชุดนี้นะครับชุดนี้นะ ทั้งสูตรได้หมดเลย นี่ ตทัสสัตถิติวิจาตปาทิโตสีทันดาทิโตอิกาอีมัทวาทิโตโรคุณาทิโตวันตุสัตยาติหิมันตุสัทธาทิโตนะเห็นไหม ได้แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมะ นี่ไม่แซงไม่แซงเพราะว่ามีใช้น้อย เป็นแปดใช่ไหมจ่าสับ อีกสี่โสอิระวะอาระ ไหม ได้แล้ว ส่วนเมื่อวานเนี่ย วิเสเสตาระตามิสิกิยิถาตาระตามาอิสิกาอิยาระอิถะได้เลยไหม เพราะนั้นใครไปสอบบาลีน้อยเนี่ยสบายเลย ให้ออกมาเลย อย่าตอบเกินนะอย่าตอบเกินนะบอกให้ตอบเกินก็หักนะ อ่ะจบแล้วนะครับจบแล้วนะสำหรับ อาสัตติตัดสินะวันนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็กะว่าให้จบถึงตรงนี้พอแล้ว